สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา Ford Ranger สองจุดสอง ลิตร XLT ปี สองพันสิบเจ็ด มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมคนไทยหลายๆคนถึงเรียกรถคันนี้ว่ากระบะพันธุ์แกร่งมาเชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือรถกระบะอีกหนึ่งคันที่คนไทยชื่นชอบมากในการขับขี่นี่คือ Ford Ranger ยกสูง Highlander นะครับเป็นตัว Cab Open Cab เนาะเปิด Cab ได้นะครับตัวรถที่ผมได้มานี่สวยจริงๆครับเป็นรถสีแดงเนาะด้านหลังจะเขียน Badge XLT นี่คือรถตัวท็อปนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด สี่ จุด ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการมองได้เป็นอย่างดี ตัวล้อแม็กนะครับตัวล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด เนาะแล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับยางเป็นปี ยี่สิบสอง นะครับตัวช่วงล่างต่างๆปกตินะครับไม่มีสนิมใดๆนะครับการันตีไม่มีการตัดไม่มีการแต่งดัดโครงต่างๆนะครับช่องเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ clean clean ใสๆเติมน้ำมันดีเซลเนาะเข้าใจว่าเติมได้ถึงจนถึง บี สิบ นะครับรุ่น Highlander เนี่ยก็จะมีเรื่องบันไดด้านข้างนะครับแบชด้านข้างโลโก้ก็จะเขียน สองจุดสอง ลิตรเกียร์ หก สปีด ตัวนี้จับคู่เกียร์ธรรมดา หก สปีด กระจกข้างก็จะมีพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ตัวนี้กระจังหน้ามีการเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ของเดิมเนาะแต่สวยมากเลยครับเนี่ยลองดูด้านหน้าดูนี่ครับเวลาขับกลางคืนเนี่ยก็มีสีส้มตรงเนี้ยจุดๆๆทำให้เด่นอีกด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกด้วยแต่พอเป็นตัวท็อปเนี่ยมันก็จัดมาเต็มนะครับในราคาที่ต่ำกว่า สี่แสนน่ะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่ดีมากๆนะครับโอเคภายในห้องโดยสารคือ Ford เนี่ยมันเป็นอะไรที่ให้ความกว้างอ่ะนะครับกว้างขวางมากนะครับมันออกแบบมาในตลาดอเมริกาตลาดออสเตรเลียนะครับมันก็ชาวฝรั่งเนี่ยเขาตัวขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเขาก็ไม่เหมือนกับคนบ้านเรานั้นการออกแบบเบาะต่างๆเนี่ยออกแบบเมื่อเพื่อรองรับกับคนชาวตะวันตกโดยตรงนะครับประตูด้านข้างก็จะเป็นที่อยู่ของกระจกไฟฟ้านะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับแล้วก็ที่จับชุบโครเมียมโอเคตัวกุญแจกุญแจเป็นแบบ flip key แบบนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองดอกนะโอเคเป็นรูปแบบสตาร์ทนะเวลาสตาร์ทก็เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทโอเคตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับก็ควบคุมต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ Cruise Control ตัวนี้มี Cruise Control ด้วยนะลดราคาต่ำกว่า สี่แสน เกียร์ธรรมดามี Cruise Control ให้นะครับแล้วก็ควบคุมมัลติมีเดียอยู่ตรงนี้ ณวันที่ถ่ายทำนะครับไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน ไมล์แท้นะครับการันตีนะครับในเรื่องของการขายสภาพนะครับแล้วก็ดูง่ายๆเลยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นวัดรอบด้านขวาเป็นเรือนไมล์วัดความเร็วนะครับอุณหภูมิ แล้วก็ระดับน้ำมันนะครับรถยนต์คันนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วก็ ภาพรวมเนี่ยของตัวรถเวลากลางวันและกลางคืนออกแบบมาสวยจริงๆให้ดู นะ เครื่องเสียงเครื่องเสียงเป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่รถคันนี้ถือว่าเป็นจุดขาย เสียงดีนะตัวนี้เสียงดีนะครับในส่วนตัวนะครับให้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็เล่นในส่วนของ ซี ดี ได้ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้นะครับเล่นได้ครบๆเลยเนาะเนี่ยตำแหน่งในส่วนช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับ แล้วก็ควบคุมระบบแอร์ต่างๆง่ายๆเนาะแค่บิดอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่จุดขายอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของระบบปรับอากาศตัวเนี้ยแอร์เย็นมาก นะครับตอนกลางคืนนะช่วงประมาณเย็นๆนะครับปรับตำแหน่งแค่สองขีดอ่ะโอ้โหหนาวเลย นะครับ แล้วก็มี power outlet ให้นะครับไม่ต้องแย่งกันเสียบนะครับในเรื่องของการการจ่ายไฟตัวนี้มีให้เยอะนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed ก็คือเดินหน้าหกถอยหลังหนึ่งเนาะเวลาต้องการถอยหลังเนี่ยเราแค่ เหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงแหวนตัวนี้มันจะมีแหวนแล้วก็ดันเข้าไปในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง นะครับตำแหน่งเกียร์หนึ่งแบบนี้ โอเคพอเข้าแล้วเนี่ยก็จะมีเรียก Park Aid นะครับก็บอกในส่วนของสัญลักษณ์ว่าใกล้ถึงหรือยังใกล้ชนหรือยัง ตรงกลางก็เป็นที่อยู่ของแก้วน้ำนะครับสองใบ ช่องใส่เหรียญเบรกมือต่างๆนะแล้วก็ glove box ต่างๆกว้างขวาง ตัวเบาะตัวเบาะอย่างที่บอกนะมันมันโอเคนะครับมันกว้างนะครับแล้วก็นั่งได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับไม่เมื่อย ที่เก็บเอกสารต่างๆรถคันนี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยมาก กระจกหลังก็เป็นกระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ ที่บังแดดด้านซ้ายด้านขวาพร้อมกระจกและไฟแต่งหน้า เห็นไหม ที่ใส่แว่นตา ไฟส่องเป็นที่ด้านซ้ายด้านขวา แล้วตัวนี้มี <laughs> ไฟเก๋งกลางด้วยอ่ะ นะครับ ถือว่าให้มาครบมากนะสำหรับรถยนต์กระบะคันนี้นะครับเราก็ต้องบอกด้วยว่า Ford เนี่ยเขาใส่ใจมากครับสำหรับรถที่เป็นกระบะของเขานะครับเดี๋ยวนี้ Ford เองในประเทศไทยก็จะเหลือเป็น เอส ยู วี นะที่เป็น Everest แล้วก็ตัวกระบะ เพราะนั้นทั้งสองตัวเนี่ย มันจัดเต็มในเรื่องของตัวฟังก์ชันมันดึงดูดทำให้ผู้ซื้อเนี่ยสนใจรถ ตัว Ford มากขึ้นนะครับ โอเค เปิดมาด้านขวานะครับตัวนี้ก็เป็นที่อยู่ของกระจกพับไฟฟ้าต่างๆเนาะ พับได้เนี่ย นะครับแล้วก็ปรับทิศทางได้เป็นปกติ นะครับปรับทิศทาง ซ้ายขวาไฟตำแหน่งตัวนี้เป็นออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะมีตำแหน่งไฟออโต้ด้วย นะไฟออโต้ไฟใหญ่ไฟหรี่ปิดไฟต่างๆนะ ไฟ dim ไฟด้านหน้านะครับเพิ่มลดแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้า แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดไฟที่กระบะด้านท้ายนะครับ โอเค ต่อมาไปดูตรงในส่วน ตัว cab กันนะครับ ตัว cab เนี่ยก็เปิดออกได้นะครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีการแกะต่างๆ สัญลักษณ์ label สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ นะแล้วก็มีที่วางของด้านหลังนะครับ คนไทยหลายคนบางท่านนะฮะก็สามารถบรรทุกลูกเด็กเล็กแดงได้นะครับ อาจจะไม่ต้องถูกอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ นะครับ แล้วก็มีเรื่องเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่มีการแกะขันต่างๆเลย ตัวรถได้เดิมสนิท นะเป็นมาตรฐานของทางช่องของทางร้านนะครับ ว่ารถหนึ่งคัน นะต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆ เนาะ โอเค มาดู ในเรื่องของตัว กระโปรงท้ายนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีการทำสีตะเข็บต่างๆเดิม น็อตอาร์คต่างๆเดิมนะครับ ตัว liner ต่างๆนะครับ ได้ลอนเดิมนะครับ แล้วก็มี liner ให้ด้วยจากทางร้าน ออกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นฮะ ไม่ได้มีเอาออกเลย เนาะโลโก้ขนาดใหญ่ อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะครับเดี๋ยวลอง ขึ้นรถสตาร์ทให้อีกรอบหนึ่ง มาดูซิว่ารอบคันดูสวยแล้วห้องเครื่องยนต์เป็นไงเรียบร้อยไหม ตัวท็อปของตัว Ford Ranger เนาะฝากระโปรงก็ไม่ได้เป็นก้านค้ำนะครับ ก็จะมี โช้คค้ำยันให้ทั้งสองต้นนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดและปิดนะครับ ตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้เดิมเนาะน็อตฝากระโปรงยังไม่ได้แกะเลยนะกระโปรงก็ได้เดิมหมด รูกลมต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับคานหน้าปกติทุกอย่างเลย นะครับ ตัวเครื่อง ปกติเสียงเงียบนะครับ เป็นไปตามที่รถออกมาแบบยังไงก็เป็นแบบนั้นนะครับ ลูกค้าท่านเดิมเข้าศูนย์โดยตลอดนะครับ ดูแลเข้าถึง เนาะ ก็คันนี้ทางไกลประหยัดน้ำมันมาก โดยเฉลี่ยที่ผมขับก็มีประมาณ สิบสี่จุดห้า โลลิตร ใช้งานได้จริง แล้วก็ความเร็วอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคันนี้ใครที่หาอยู่ เป็นรถที่คุ้มค่ามากๆ โอเค ในส่วนของการรีวิวภายนอกภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการขับขี่กันดีกว่า โอเคครับ โอเคครับ มาดูเรื่องของการขับขี่กันดีกว่า นะครับ วันนี้เรามีตากล้องมาช่วยเรื่องของการขับขี่เนาะ ฟอร์ดหลายคนเนี่ยนะครับ ก็จะคิดว่ามันยังคงเป็นรถยุโรปนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับฟอร์ดสมัยใหม่ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งด้านขวาแล้วเนาะ คุ้นเคยเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเรา ทำความเข้าใจได้ง่าย ตัว Ford เนี่ยนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับไอ้เครื่อง สองจุดสอง ลิตรของเขาเนี่ยมันสร้างแรงม้าโดยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ม้าเนาะ แล้วก็แรงบิดมหาศาลอยู่เลย น่าจะเกิน น่าจะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มันก็ให้อัตราแรงบิดที่ดีนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนง่ายนะครับ ก็คือคลัตช์ไม่ได้ลึกเกินไปนะครับในการขับขี่ งั้นผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีนะครับ ใครก็ได้ที่ขับนะครับ เกียร์มีหกเกียร์เนี่ย มันทำให้พอเวลาวิ่งความเร็วประมาณร้อยนึงเนี่ย มันใช้รอบแค่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย เองเนี่ย มันถือว่าน้อยมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องที่ดีเลยคือการเก็บเสียงครับ การเก็บเสียงของรถยนต์คันนี้เป็นรถที่คันหนึ่งกระบะเนี่ยคันหนึ่งที่รู้สึกว่าการเก็บเสียงได้เป็นอย่างดีนะครับ หลายท่านที่เคยใช้อยู่ลองมาบอกและคอมเมนต์กันดูว่ามันเงียบจริงๆอย่างที่ผมพูดไหมเนาะแต่ในส่วนตัวถือว่าเป็นกระบะที่เงียบนะครับ ขับไปเนี่ยได้ยินแต่เสียงเครื่องแบบเบาๆเท่านั้นเองอ่ะนะครับมัน มันมันมันโอเคมากนะครับ ทั้งๆที่จริงๆอ่ะรถคันที่เป็นรถคันใหญ่เนี่ยมันจะมีการต้านลมที่มากนะครับ การเก็บเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีนะแต่คันนี้บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ถือว่าใกล้เคียงกับเก๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ การต้องมีคลัตช์อะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องเหยียบคลัตช์อะไร แต่มันเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ ช่องขาในการเหยียบคลัตช์เนี่ยแล้วก็ช่องเบรกแล้วเราแป้นเบรกระหว่างแป้นเบรกกับคันเร่งเนี่ยถือว่า มีระยะที่ดีนะครับ ก็คือไม่ห่างกันเกินไปนะครับ ไม่ใกล้กันเกินไป บางทีบางท่านเนี่ยตัวใหญ่นะครับ ขับแล้วมีปัญหาว่าเอ้ยเหยียบคันเร่งแล้วไปเผลอเหยียบเบรกอะไรเงี้ย หรือเหยียบเบรกไปเผลอเหยียบคลัตช์นะครับ หลายท่านก็จะมีปัญหานะครับ บางท่านเนาะ แล้วก็บอกบอกว่าถ้าถ้าขับรถเป็นแบบนั้นนะมันก็เกิดอันตรายนะครับ แต่สำหรับคันนี้ผมบอกเลยเลยว่าขับได้เป็นอย่างดี นะครับ โอเค ระบบช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างเนื่องจากรถคันนี้มันเป็นรถแคบนะครับ การขับขี่เนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวที่เป็นสี่ประตูนะครับ การเซ็ตช่วงล่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะ การเซ็ตช่วงล่างที่เป็นแบบแคปเนี่ยมันก็จะเซ็ตช่วงล่างมาเป็นเพื่อของการบรรทุกเป็นหลัก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รถยนต์คันนี้ที่เป็นแคปแบบโช้ค standard นะครับ แหนบ standard ช่วงล่าง standard ของเขาเนี่ย รองรับน้ำหนักเนี่ยได้ประมาณหนึ่งตัน โดยที่ไม่ต้องเสริมอะไรเลยนะครับ ถือว่าการเซ็ตช่วงล่างของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอย่างดีเนาะ แล้วก็ ตัวอัตราเร่งเนี่ยถึงแม้ว่ามีน้ำหนักบรรทุก สบายมาก ไม่ต้องมานั่งรอรอบเลยนะครับ เครื่องเกียร์เนี่ยออกแบบมาเป็นเหมาะ แล้วโดยเฉพาะที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มันออกแบบมาเพื่อบรรทุกโดยตรง ความหมายก็คือสมมุติว่ามันบรรทุกหนักเนี่ย ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันอาจจะ ต้องรอลากหรืออะไรก็ตามแต่หรือลากรอบโดยที่เราต้องการไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยเราลากตามที่เราต้องการได้เลยสบายๆนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวเครื่องเนี่ยพอเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ มันก็จะส่งผลให้การเสียภาษีถูก นะครับ รถยนต์คันนี้เสียภาษีพอเป็นแคปแล้ว พอเป็นเครื่อง สองจุดสอง แล้วรู้สึกจะเสียแค่หลักพันกว่าบาทนะครับไม่เกิน สองพัน นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ในส่วนการต่อภาษีแบบบุคคลเนาะ โอเค แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นสี่ประตู ซีซี มา สองพันห้าร้อย สามพัน ซีซี เนี่ยได้เจอประมาณ ห้าหกพัน บาทแน่นอนครับ การเสียภาษี เดี๋ยวไปลองใช้ความเร็วนะครับ เล็กน้อยเนาะก็ขอโทษด้วยนะครับ ตัวพื้นที่ที่อยู่เนี่ยมันอยู่ใน ระดับซอย นะครับ ก็จะมีการจการจราจรที่ค่อนข้างคับคั่ง คือตั้งแต่ได้มาประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่อยู่กับคันนี้ครับ ค่อนข้างมีความสุขนะ เติมน้ำมันสามร้อยบาทวิ่งได้ ได้ร้อยห้าสิบโลวิ่งจริงๆนะชานเมืองแบบนี้ครับ ติดบ้างรถไหลบ้างนะครับ วิ่งได้ร้อยห้าสิบโล ถือว่าใช้ได้นะกิโลสองบาท กับราคาน้ำมันดีเซลนะปัจจุบันนะ ก็ไม่ได้ถูกนะ ลิตรหนึ่งเท่าไหร่ลองแพนกล้องไปดูเนี่ย ลิตรหนึ่งก็สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า สามสิบสองบาท เนาะสำหรับราคาน้ำมันปัจจุบันเป็นดีเซลนะครับ ก็กิโลหนึ่งตกสองบาทโดยเฉลี่ย ถ้าเติมขากลับวันนั้นกลับจากทางจันทบุรี เติมมาสี่ร้อยบาทถึงบ้านนะครับ วิ่งมาสองร้อยห้าสิบโลอ่ะถือว่าประหยัดมากเลย ก็ช่วงล่างเนี่ยนะครับ ดีมีคนขับ เรียกไปใช้วิ่งต่างจังหวัดอยู่แป๊บหนึ่ง วันสัปดาห์ที่แล้วเขาบอกว่าวิ่งประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ ในความเร็วที่ใช้ได้เนาะมาครับ ก็ถือว่านิ่งมาก เขาบอกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่นิ่งสุดๆเลยในส่วนของการขับขี่ เนาะ ทัศนวิสัย ลองแพนให้ผู้ชมดูทัศนวิสัยเนี่ยเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยมีกระจกบานหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างอะไรต่างๆเนี่ยมันใหญ่ตามตัวรถเนี่ยมันทำให้เวลาการขับขี่เนี่ย มันไม่ได้อุ้ยอ้ายนะมันมันขับได้ง่ายนะครับ รถจะดูตัวใหญ่ แต่พอเวลามานั่งจริงขับจริงอ่ะไม่ได้แย่นะ หลายคนบอกขับรถใหญ่แล้วมันขับยากขับลำบาก แต่พอมาลองขับจริงครับแป๊บเดียว คนไม่คุ้นเนี่ยแป๊บเดียวก็ขับแป๊บเดียวนะครับ ก็ขับได้โดยง่ายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเปลี่ยนรถจากรถคันเล็กมาเป็นรถคันใหญ่จะมีปัญหาไหม นะครับ ไม่ต่าง นะครับถ้าเคยขับรถอะไรมาก็ไม่ต่างเนาะ เปลี่ยนเกียร์เกียร์สั้นครับ พอเวลาช่วงตั้งแต่เกียร์สี่ไปเกียร์ห้าเกียร์ห้าไปเกียร์หกเนี่ย แป๊บเดียวเข้าข้อต่อเนี่ยแป๊บเดียวเลยรอยต่อของเกียร์เนี่ยสั้นมาก เนี่ยอย่างห้าไปหกเนี่ยดึงมือมันนิดเดียวเข้าหกแล้วนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้มันมีจุดอย่างจุดเด่นก็คือเวลาสมมุติว่าเกียร์ shift up shift down เนี่ยมันก็มีเกียร์ตำแหน่งบอกเนาะเดี๋ยวผม ให้ดู เนี่ย เดี๋ยวนะกลับรถก่อน อืม ทำไมเด็กน้อยตัดหน้ากันล่ะ โอเคอ่ะสมมติเนี่ยผมใช้เกียร์สองอยู่ นะครับพอรอบมันถึงปุ๊บ นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แป๊บหนึ่งขึ้นมา บอกว่าตัวรถเนี่ยต้องเปลี่ยนเกียร์ขึ้น จะอยู่ด้านเหนือตรงนี้ เห็นไหมฮะ โอเค เป็นการบอกตำแหน่งเกียร์ที่ดีเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการขับขี่ของรถ Ford Ranger นะครับ XLT ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ